สวัสดีทุกคนที่เปิดมาเจอคลิปนี้กับใบชะพลู โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาปวดฟันหนักๆ มีปัญหาเบาหวานน้ำตาลเยอะ น้ำตาลขึ้นตา ไขมันสูง ความดันสูง กลิ่นปากแรงๆ แค่ใบชะพลูค่ะ แค่ใบชะพลูย้ำกันอีกที ใช้ใบชะพลูแก้ปวดฟัน ลดความดัน ลดน้ำตาล ใช้ส่วนราก ต้นและใบ ได้วัตถุดิบพร้อมฟังทำตาม
ก่อนชมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ
และส่วนของใบชะพลูที่เราจะนำมาใช้สำหรับสูตรนี้เราจะใช้ทั้งต้น เน้นย้ำอีกทีว่าทั้งต้น ใบ ลำต้นและราก ใช้ทั้งต้นจริงๆประมาณ สองถึงสี่ ต้นขึ้นอยู่กับความใหญ่ความสูงของต้นแต่ละบ้าน หลังจากที่เราได้ใบชะพลูทั้งต้นมาแล้วเรียบร้อยเราก็จะเตรียมน้ำผึ้งใบเตย ในสูตรเนี้ยถ้าบ้านไหนไม่มีใบเตยหรือหาใบเตยไม่ได้ไม่จำเป็นจะต้องใส่ก็ได้นะคะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าใบเตยจะช่วยทำให้กลิ่นหอมและชวนทาน เกลือ กระเทียม เมื่อวัตถุดิบทุกส่วนพร้อมแล้วเข้าสู่ขั้นตอนการทำ มันจะทำการหั่นประมาณหนึ่งฝ่ามือ ใช้คำว่าประมาณนะคะ จะสั้นยาวกว่านั้นก็ได้ขึ้นอยู่กับความสะดวกแต่ละบ้าน ในส่วนของการตัดแยกของกิ่งใบราก มันจะใช้แยกส่วนใบที่เหลือในส่วนที่ใช้ประมาณ สองถึงสี่ ต้นเนี่ย มันจะแยกใบออกเป็นส่วนต่างหาก เราจะใส่ใบทีหลัง เพราะถ้าใส่ไปพร้อมลำต้นจะทำให้ใบยุ่ย ทำให้ใบเละและใช้ใบเตยประมาณ สองถึงสี่ ใบ วัตถุดิบทุกรายการมนล้างทำความสะอาดเรียบร้อยและเน้นว่าล้างทำความสะอาดมาก เพราะมนต้องการจะแก้ไขโรคที่เป็น อย่างเบาหวานความดันเน้นย้ำเรื่องความสะอาด เมื่อวัตถุดิบทุกรายการพร้อมแล้วใส่ลงหม้อ พร้อมทั้งเติมน้ำประมาณ ห้าร้อยมิลลิลิตร หรือครึ่งลิตรลงไป เปิดไฟกลางอ่อน ในส่วนนี้ใบจะยังไม่ใส่นะคะ จนกว่าน้ำจะเดือดต้มประมาณ ห้า นาทีและในระหว่างที่เรารอน้ำสมุนไพรเดือดต้มน้ำสมุนไพรกันอยู่มาดูสูตรแก้ปวดฟัน ลดเหงือกบวม ลดกลิ่นปาก มันบอกเลยว่าสูตรนี้ใช้แล้วทำง่ายเห็นผลชัดเจน ใบชะพลูที่เราจะใช้ เราจะใช้ใบชะพลูกลางแก่กลางอ่อน ใบประมาณว่าไม่อ่อนมากและไม่แก่จัด ใช้ประมาณ สามถึงห้า ใบ เมื่อได้ใบที่สะอาดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะทำการใส่เกลือเล็กน้อย เกลือที่บ้านไหนถ้าไม่มีเกลือเม็ด เน้นเป็นเกลือป่น เกลือแกงปกติที่บ้านได้เลย ใส่กระเทียมประมาณหนึ่งกลีบ แล้วเราก็จะทำการห่อหุ้มเหมือนกับการกินเมี่ยงปกติธรรมดาเลย หลังจากนั้นเราก็จะนำไปเคี้ยว ขั้นตอนที่เราจะใช้เราจะนำใบชะพลูที่เราห่อเรียบร้อยนำไปเคี้ยวประมาณ สาม นาที แล้วก็ทำการอมไว้ ในส่วนของสูตรเนี่ยที่มนแนะนำอ่ะให้อมประมาณ สาม นาที เพราะจะทำให้เกิดอาการชาในช่องปาก ทำให้อาการปวดบวมเหงือก ฟันที่มีปัญหาเหลืองคราบฟัน ใครที่มีปัญหาช่องปากเหม็นๆ มนบอกเลยว่าสูตรเนี่ยใช้ได้ดีมาก ต้องทำและอดทนนิดนึงเพราะเป็นสูตรธรรมชาติ เมื่อส่วนผสมทั้งหมดเริ่มออกและมีอาการชาในช่องปาก อาการปวดฟันจะหายดี ทำไม่เกิน สาม ครั้ง บอกเลยว่าทำติดต่อกันประมาณ สาม ครั้งอาการปวดหนักๆที่เป็นนะเคี้ยวอย่างที่มนทำให้เห็นในคลิป หลังจากเคี้ยวประมาณ สาม นาทีก็อมไว้ไม่กลืนไม่คายทิ้ง อาการชาจะเกิดในช่องปากฟันที่ปวดๆจะหายไป ย้ำอีกทีว่าสูตรเนี้ยคนใช้จะต้องอดทนประมาณ สามถึงห้า นาทีทำไม่เกิน สาม ครั้ง เน้นย้ำว่า สาม ครั้งจะช่วยทำให้ปากเหม็นๆ กลิ่นปากแรงๆ อาการปวดฟัน อาการเหงือกบวมดีขึ้น ใครที่อยากลองและมองหาวิธีธรรมชาติสำหรับสูตรปวดฟันไปหาใบชะพลู เกลือและกระเทียมมาทำแบบที่มนแนะนำและน้ำที่เราทำการต้มเดือดประมาณ ห้า นาทีผ่านไป สมุนไพรที่เป็นใบและรากก็เริ่มสุกแล้วค่ะ มนก็จะทำการเติมใบชะพลูลงไป คนให้สุก พักทิ้งสักครู่เราก็จะได้น้ำสมุนไพรสูตรช่วยลดน้ำตาลเบาหวานความดัน เมื่อน้ำเริ่มอุ่นมันก็จะทำการกรอง กรองใช้เฉพาะส่วนน้ำกินทานประมาณต่อเนื่องประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันทุกๆมื้ออาหารเช้ากลางวันเย็นได้จะยิ่งดีทานในช่วงอุ่นๆ หนึ่งแก้วกาแฟ หากไม่มีเวลาทานเช้าเย็นได้หรือจะทานก่อนนอนได้สำหรับมื้อหนึ่ง แนะนำให้เติมน้ำผึ้งลงไปประมาณ หนึ่ง ช้อนชาแต่ถ้าใครที่ไม่อยากใส่น้ำผึ้ง ไม่ต้องการจะเพิ่มความหวานทานแค่นี้ทานได้ แนะนำทานได้เลยค่ะ ในส่วนของน้ำผึ้งที่แนะนำให้เติมลงไปจะเพิ่มรสชาติช่วยทำให้ทานง่ายขึ้น เพิ่มสรรพคุณดีๆทางยา อย่าลืมนะคะ คนที่เป็นเบาหวานขาดน้ำตาลไม่ได้ น้ำผึ้งที่เติมลงไปจะช่วยทำให้น้ำตาลลด เบาหวานดีขึ้น ไขมันความดันที่เป็นหายไป ทานติดต่อกันประมาณ ห้าถึงเจ็ด วัน